ว่าอืม
วาตาชิวะสายโค
<clears throat>
อืม
<clears throat>
ไอ้สัส
โอเค ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่ผม Unfennorkk ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในการเอ่อรีวิว จะเรียกว่ารีวิวหรือว่าบอกความรู้สึกก็ได้สำหรับอ่าหลังดู Film Red นะครับผม เอ่อในเมื่อหลายวันก่อนหน้านี้ที่ช่องผมได้ทำการลงคลิปเกี่ยวกับ อ่าเรื่อง Film Red นะผมว่ารู้สึกไง ระหว่างที่ที่มันได้ดูตัวอย่างกับก่อนดูไปนะ ซึ่งมาคลิปนี้ก็จะเป็นหลังดูมา อย่างแรกเลยครับ เอ่อก่อนที่ผมจะเข้าไปดูในโรงเนี่ย ผมก็ได้แบบถอดสมองก่อนแล้วว่าเออไม่ว่าจะอะไรก็จะเกิดขึ้นก็ตาม กูต้อง ไม่หวังไม่หวังมาก ใช่ เพราะว่าทุกคนเคยคงจะได้ยินเคยเคยจะได้ยินคำนี้ว่า ถ้าเราไม่
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ใช่มันเราเราไม่ถ้าเกิดเราไม่คาดหวังเราก็มันจะมันก็จะไม่ผิดหวังไงเออแล้วสิ่งที่ได้ตอบกลับมานี่ก็คือแบบ
เออ
โอ้โห my god
หวังสูงเกินไปก็จะร่วงตกลงมาแบบดังแอ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออผลที่ออกมาก็โอ้ มัน
หลังหักเลยทีเดียว
ใช่หลังหักเลยทีเดียว
โอ้ สรุปก็คือ
มันเกินมันเกินมันเกินคาด มันเกินคาด
มึงใช้คำว่ามึงใช้คำนี้ดีกว่า
นั่นไม่ได้เกินคาดเพราะมึงไม่ได้คาดหวัง
มึงไม่คาดหวังและผิดหวัง
ไม่ใช่
<chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่กูจะบอกคือหลังจากดูอ่ะความรู้สึกหลังดูก็คือมันเกินคาดกว่าที่เห็นเว้ยมันเกินคาดกว่าที่กูคิดไว้อีกแล้ว มันก็ไม่ใช่ในเรื่องมันก็จะถามว่าแย่ไหมมันก็มีบางส่วนที่มันแบบ ไม่จะมันไม่เชิงบอกไม่เชิงแย่หรอกแต่มันมันมันอันนี้มันขึ้นอยู่กับมันดีมันดีสองแง่อะคือแบบอ่าอย่างเช่นนะผมอ่าเอาพูดเลยนะ การดำเนินเรื่องมันอ่ะมันจะดำเนินเรื่องไปด้วยแล้วก็บวกกับอ่าการขายของของมัน เช่นการแบบว่าเออเขาเรียกว่าแนวแบบอะไรนะ musical วะแบบการ์ตูนดิสนีย์อ่ะพวกมึงเคยดูกันไหม
Musical เหรอ
เออที่แบบดำเนินเรื่องไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีอย่างนั้น
อ่าฮะ
อืมประมาณมันจะมีอย่างนั้นแล้วก็เอ่อลืมบอกว่าละก่อนที่ผู้คุณผู้ชมที่ยังดูคลิปนี้อยู่ที่ยังไม่ได้ไปดู Film Red นะแนะนำให้ ไปดู One Piece ตอนที่หนึ่งพันยี่สิบเก้านะครับผมกับหนึ่งพันสามสิบ
ใช่เพราะว่ามันมีการขั้นตอนเพื่อยืดเนื้อเรื่องปูไปสู่ The Movie
ใช่ มันจะเป็นปูบทไปสู่ The Movie นะผมเอ่อแล้วก็เหตุการณ์ของ Movie กับในสองพันยี่สิบเก้าเอ้ยไม่ใช่ดิหนึ่งพันยี่สิบเก้า หนึ่งพันสามสิบเนี่ย ไปดูเลย เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับจักรวาลหลัก มันไม่เกี่ยวเลยครับผม แบบ ไม่ใช่ ไม่ต้องไปถกเถียงกันว่าเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์หลังวาโนะนะ ไม่ใช่ครับ มันไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว
คือตัวละครน่ะอาจจะมีอยู่ในเนื้อเรื่องหลักแต่ว่าเนื้อเรื่อง
ไม่เกี่ยวข้อง มัน
ด้านเนื้อเรื่องใน Film Red คือไม่มีเกี่ยว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลัก ตัวละครอาจจะมีก็จริง
ใช่
แต่ไม่มีอะไร
มึงฟังอย่างนี้ไว้นะไอ้พวกเด็กกระเปรตทั้งหลายนี่คือมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มึงก็แรงไป มึงไม่คือเด็กเขาไม่รู้ก็คือไม่รู้มึงอย่ามึงก็
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาแบบคำสามคำสั้นๆเลยนะ multiverse
เออ มันแยกแยกเลยครับผมต้องแยกกันเลยนะแต่ว่าเรื่องที่ตัวละครเคยเจอหน้ากันเนี่ยอันนี้มีจริงมีอยู่จริงเคยเจอหน้ากันอันนี้มีอยู่จริงรู้จักต่างคนต่างตัวละครในเรื่องนั้นไม่รู้จักส่วน
multiverse อ่าฮะ อ่ะ
หลายคนก็อาจจะแบบว่า คือเหตุการณ์อ่ะมันมันไม่ใช่ดิไม่ใช่เหตุการณ์คือแล้วส่วนในการดำเนินเรื่องอ่ะมันอย่างที่บอกมันเป็น musical แล้ว มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียผมจะพูดแบบรวมๆเลยนะ อย่างแรกเลยเอ่อเรื่องเพลง โหเพลงนี่แบบ อันนี้แล้วแต่คน แต่ส่วนตัวผมผมเป็นคนที่ชอบฟังอะไรได้ทุกแนวอยู่แล้วแบบแนวลูกทุ่งแนวเกาหลีแนวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมฟังหมดแล้วพอผมมาฟังโอ้ มันก็ไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลยแล้ว แต่ว่าไอ ไอตรงที่มันไม่ได้แย่นี่แหละ ถ้าเกิดอยู่ในความคิดก็ถ้าอีกแบบหนึ่งความคิดอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบอุตะเลยหรือว่าไม่ได้เป็นคนชอบฟังเพลงญี่ปุ่นเลยเนี่ยอันนี้คือข้อเสีย
ไม่ได้ชอบฟัง แนวเรื่องที่มันเป็นแบบแนว musical พวก Frozen ฝั่ง Disney อะไรอย่างงี้ ที่มันจะมีการร้องเพลงในระหว่างการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย
ใช่อย่างนั้นแล้วก็บวกกับที่ไม่ได้ฟังเพลงญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้คือข้อเสียเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบฟังแนวเนี้ยอาจจะเป็นข้อเสียที่ทำให้คนดูนั้นรำคาญไปเลยก็มี
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้มีภาพหนึ่งกูขึ้นมาดีกว่าอ่ะสมมุตินะไม่ใช่สมมุติดิมันมีบางคนจริงๆแหละไอ้เหี้ยถ้าสมมุติคนบางคนที่แม่ง anti ดิสนีย์ตรงที่แบบแม่งมีการแบบเออแม่งดำเนินเรื่องอยู่ดีอยู่ดีร้องเพลงอยู่ดีร้องเพลงไอ้เหี้ยจนแม่งรำคาญมีบางคน anti แบบดิสนีย์ดิสนีย์แบบนั้นจริงๆนะแล้วถ้ามาดู Film Red แม่งจะไม่อกแตกตายเหรอวะไอ้เหี้ย
<laughs> มันจะเป็นแบบนั้นใช่ มันจะเป็นการแบบเนื้อเรื่องมันจะไม่เหมือนกับ The Movie ที่ผ่านมา ดูเรื่องมันจะไม่
<laughs>
เนื้อเรื่องมัน The Movie มันจะดำเนินไม่เหมือนกับที่ผ่านเราเคยดูผ่านมา อืม อุ้ย
โอเค
แล้วก็แล้วตอนที่ไปดูไอ้ตรงฉากที่การใส่เพลงของมันน่ะโอ้โห
เออ
ตรงจังหวะแบบ ตรงจังหวะแบบดีอ่ะดีดีระดับหนึ่งระดับแบบว่า ทำให้กูขนลุกได้อ่ะ <laughs> ขนลุกได้แบบพอถึงฉากแบบต่อสู้กันน่ะแล้วเพลงก็ขึ้นแบบโอ้โห Tot Musica ชื่อเพลงชื่อ Tot Musica แล้วพอผมมาในเรื่องขนลุก ฉากมันดูแบบ impact สุดๆอะแบบ มีแรงกดดันแบบโอ้โห สุดๆอะ
แล้วก็ เลิกล้อไอ้มี
อืม กาวลาเทคอะ
เลิกล้อมีม
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ย แต่มันก็
กาวลาเทค
กูฟัง กูกลับไปฟังแบบเดิมไม่ได้จริง
กาวลาเทคเทค
ๆ นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่
ความ <unintelligible>
เอออืมอืมแต่นั่นแหละนั่นเลยที่อย่างที่ผมบอกมันอาจจะเป็นข้อเสียที่ เออ มันบางครั้งมันก็ใส่เพลงแบบโอ้โห ถ้าเกิดได้พูด
เยอะไป
ถ้าเกิดได้พูดง่ายๆบาเสกแทบจะเกือบหมดอัลบั้มได้อะ
อืม
แทบจะเกือบหมดอัลบั้มของอุตะเลยอะ <laughs> เฮ้ยแต่มัน อันนี้แล้วแต่คนจริงๆอืม แล้วก็
แล้วแต่คนชอบไอ้เรื่อง เอ่อ อะไร แนวเนี้ย
เสียงแมว ใช่ใช่ใช่
ฮะ แมว
แมวกู
ส่วนเรื่องฉากต่อสู้ เอ้ยอย่าเพิ่งไปฉากต่อสู้ อ่าเรื่องอ่าเรื่องการเผยปมหรือว่าการเล่าเรื่องของมิติของตัวละครเนี่ย อันนี้ผมว่ามันก็ดีระดับหนึ่งพอๆกับฟิล์มโกเลย อย่างเตโซโล ซึ่งที่เราไปดูเตโซโลเนี่ยเราก็เคยรู้มันก็จะเผยมาว่าเออโซโลเตโซโลเนี่ยเคยเป็นคนดีมาก่อนนะ แล้วพอมาถึงจุดๆเนี้ยมันก็เปลี่ยนจากให้กลายคนดีขนาดนี้กลายเป็นคนเลวได้ เออ มันแค่นั้นมันก็สนุก แล้วพอมาใน Film Red เออ ก็ดีระดับนั้นเลย หรือไม่ก็ดีกว่านั้นอีกอะไรเงี้ย เออ การเล่าการเล่าของเนื้อเรื่อง อืมแล้วใครมันแมวแถวนี้วะ
ไอเสก
แมวไอ้หนุ่ย แมวหนุ่ย
อ่า แล้ว
โอเคนี่แมวกู
หยุด มึงหยุด
<laughs>
แล้วก็แน่นอนผมได้เห็นรายชื่อของนักพากย์แต่ละคนแล้ว แล้วก็รู้ว่าเป็นยังไง แน่นอนครับ ผมดูพากย์ไทย ใช่ <laughs> อะไรจะคิดว่ากูอะไรจะคิดว่าดูซับไทยเนี่ยสิ โอเค ก็จริงๆผมเป็นคนช่วยชอบดูซับไทยนะแบบปกติจะดูซับไทยอยู่แล้ว แต่ว่า ผมจะไม่อคติอะไรกับนักพากย์เพราะว่าผมรู้ผมผมจะบอกกันว่า ผมไปดูพากย์ไทย เพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าศิลปะการพากย์คือศิลปะการพากย์ไทยอ่ะมันอยู่กับเรามานานมากแล้ว แล้วก็ เอ่อเสียงก็ไม่มีคนไหนที่เราไม่คุ้นหูเลย ส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่ แต่เห็นว่า ภาคเนี้ยนักพากย์มีเจ็ดสิบกว่าคนเลยที่แบบ มารวมกันเจ็ดสิบกว่าคนเลยนะ เออ แล้วก็ ผมก็ ถือคติไว้ว่าทุกคนที่ได้โดนรับเชิญมาพากย์เนี่ยเขาไม่มีคนไหนหรอกที่จะไม่ตั้งใจ ทุกคนเขาตั้งใจหมดแล้วทำสุดความสามารถของเขาแล้ว เขาก็ทำได้แค่นั้นก็คือก็คือที่สุดของเขา แล้วก็อย่าไปว่าอะไรเขา แล้วผมก็เลยเข้าไปดูครับ ฉากต่อสู้มันฉากมันๆเลยก็มี แบบขนลุกอะระดับแบบทำให้ขนลุกอะก็มี ถ้าเกิดในโรงหนังอะคือนี่เรื่องสังคมในโรงหนังด้วยคือ อย่างที่พวกคุณรู้กันว่าไอ้พวกจะว่าว่าจะเป็นรอบสื่ออะ ของฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แต่ละแต่ละประเทศอะคือเขาได้เห็นว่าเออแม่งจะเซอร์ไพรส์หรือดีใจหรือมันก็โฮแบบแบบเฮกันแบบ ลุกขึ้นมาเฮในพร้อมกันในโรงอะไรพวกมึงเคยเห็นใช่ปะล่ะ
ใช่ ๆ เคยเห็นอยู่
เออแล้ว คือแต่ว่าในโรงหนังไทยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันเราก็ต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำนะแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดทำอ่ะถ้าเกิดผมทำอ่ะคนเดียวในโรงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
เป็นการเสียมารยาทว่ะว่าเลย
เออมันจะเป็นมันจะกะจากคือคนทุกคนต่างเข้าใจต้องทุกคนต่างอึ้งกับสิ่งที่เราเห็นไว้แต่เราก็มันจะเป็นมันจะมันถ้าเกิดเราทำคนเดียวมันจะเป็นการเสียมารยาทแต่ถ้าเกิดว่าทำทั้งโรงอย่างเงี้ยมันจะมันจะมันจะอินทุกคนแบบเราก็จะความเข้าถึงของพวกเราทุกคนอ่ะมันจะเชื่อมต่อกันแล้วมันจะเฮแบบดีใจอะไรเงี้ยก็มีอืม
มัน
ไอ้เรื่องงานน่ะเรื่องผมผมพูดบอกเรื่องงานงานคุณภาพอ่ะก่อนนะเรื่องงานสตูดิโอมันน่ะมันจะเป็นสตูดิโอไม่ใช่สตูดิโอเดียวกับ ภาควาโนะ มัน
หรือ
อือฮึ
จะคนละ
Stampede เอ๊ยหรือ
ใช่
<chuckles> โทษที หรือ Stampede
ใช่เพราะเพราะ Stampede กับวาโนะเป็นสตูดิโอเดียวกันแล้วคืองานภาพแบบอุ้ย ฉากนั้นกูยังจำได้ขึ้นใจเลยไอฉากที่ลูฟี่กับบูลเลตมันต้านฮาคิราชันกันน่ะถึงช็อตนั้นกูขนลุกแบบ โอ้โห แม่ง impact มี impact มากอ่ะ เออเออแล้วพอมาถึงฉากต่อสู้โอ้ ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่มัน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 สู้กันมันดีแต่มันก็ดีแล้วอะที่ระดับแบบว่ามัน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 ดีเว้ย มันดีกว่าอย่างที่กูกว่าที่กูคิดว่าไงหรือว่าเสก
หือ
ที่กูคิดก่อนเข้าโรงนะกูกูคิดแบบว่าแชงมันควรจะแบบว่ามาถึงปุ๊บขึ้นเกาะแล้วก็ <coughs> แล้วก็เดินกลับบ้าน ออกเรือ
<chuckles>
อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็หรือไม่ก็แบบข้ามาเพื่อจบสงครามครั้งนี้แล้วก็กลับบ้าน ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
จบ
มีมีโชว์ลีลาไหมมัน มีแล้วก็ผมจะไม่พูดมากให้ผู้ชมไปดูเองเพราะผมจะบอกเพราะว่าผมจะไม่ spoil บอกอยู่ว่ามันจะเป็นการไม่ spoil แล้ว เออใช่
อัน
คือส่วนเรื่องการพากย์ของญี่ปุ่น อ่าอย่างที่ผมผมรู้มาแค่ว่าคนพากย์เอเนี่ยคนที่พากย์เป็น อุตะเขาคนพากย์อุตะมีสองคนนะครับผม คนแรกก็จะเป็นคนที่เคยพากย์เป็น อ่าน้องล่องหนน่ะ ชื่ออะไรนะ คนพากย์เป็นคุณคาโอรินะครับผมคนคาโอรินานาสึกะนะครับผมคนนี้ก็เคยผลงานก็อย่างเอ่อก็ที่คุณคุณก็จะมีเอ่อคนที่เคยพากย์เป็นน้องโทรุใน มหาเวท <laughs> ไม่ใช่มหาเวท
จะไปมหาเวทเสียแล้ว
มาฮีโร่มาฮีโร่มาฮีโร่นะครับผมอืมคนนี้มาฮีโร่มาฮีโร่อืมเขาก็พากย์อุตะหนึ่งและและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคุณอาโดหรือเอโดนี่แหละเออผมก็อ่านไม่ถูกเออแล้วแต่คนพูดคนนี้เขาคนนี้เขาจะเป็นนักร้องนะผมที่เพลงเขาก็อืมจะดีก็อะไรอันนี้ก็ผมก็บอกอยู่ว่าเออแต่คนต่างคนต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันส่วนแล้วส่วนเรื่องภาคของนักพากย์ของประเทศไทยนะผมก็นักพากย์แขกรับเชิญก็พี่แป้งซีบิงนะครับผม พี่แป้งซีบิงเขาก็ทำสู่ความสามารถของเขาเขาก็พากย์มาคือคือเอาเอาตรงผมจะพูดพูดในฐานะแบบ แฟนวันพีซคนหนึ่งนะแบบไม่พูดอวยจนเกินไปนะแล้วเรื่องศิลปะการพากย์ด้วยผมว่าพี่แป้งซีบิงเขาพากย์ไม่แย่นะเขาพากย์ดีตั้งแต่พากย์กันนี่แหละไอ้สตัมปีดอะ น้องหัวเขียวอะ เขาก็พากย์มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
คือต้องกล่าวถึงไอ้คนที่แบบอคติทั้งที่ยังไม่ได้ดูอ่ะ <chuckles>
เออคือแบบอ่าผมไม่
แต่ถ้าแบบคนเขาอาจจะแบบไม่ชินหูก็อาจจะแบบไม่ชอบ
มันอาจ
อะไรงี้
เอออันนั้นก็
ก็แล้วแต่คน
อันนั้นก็มีส่วนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องไอ้การที่เอาเขาเอานักพากย์ดาที่ไม่ไม่ใช่ดิคนที่เขาเอาพวกดาราหรือว่ายูทูบเบอร์เน็ตไอดอลมาพากย์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความต้องการของเจ้าของลิขสิทธิ์เขามันเป็นโจทย์ที่เขาให้มาแล้วคือเขาก็เจ้าของลิขสิทธิ์เอ้ยคนที่ซื้อลิขสิทธิ์มาก็ต้องทำตามนั้น เราก็
ไม่แต่กูแต่กูเข้าใจแต่กูเข้าใจนะว่าไอ้ที่มันอคติเนี่ยมันมีผลพวงมาจากสแตมป์ปืนไอ้เหี้ยไปกันแล้วเด็กผี
ว่าอะไรเขาไม่ได้ ใช่ กู กูแอบดีใจละ กู
ไปไปกันได้แล้วไอ้เด็กผี
รู้ไหม รู้ไหมทำไม กูแอบดีใจ เออ เออ บอก มันบอก บอก บอกก่อนว่า คนได้รับเชิญมา โอ้โห ถ้า ถ้ายกตัวอย่าง ทุกคนก็น่าจะไม่หมด เพราะมีเจ็ดสิบกว่าชีวิต กว่า แบบ เจ็ดสิบกว่าคนเลยอะ
อือหือ
แต่ก็ดีใจที่มันไม่ได้มีระดับแบบว่าไปกันได้เลยเด็กผีอะ อืม ดีใจ ใช่ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วไง กูเลยดีใจ
แต่เป็นตาบาปของวันพีซไปชั่วชีวิต
เฮ้ย แต่ เฮ้ย แต่เขาก็ทำสุดความสามารถของเขานะ แต่มีบางคน มีแค่บางคนจริงๆที่แบบไม่เข้าเลยก็มี มันก็มีครับผม แต่ผมจะไม่พูด เออ มันก็มี อืม อย่างนั้นก็ดี อย่างนั้นก็ดีกว่า นั่นแหละ
ชายผู้ฆ่าตายเหี่ยว
<laughs>
ไม่ใช่ <unintelligible> เหยื่อแล้ว
เออ อืม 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 โอ้ย แล้วเรื่อง อ่า ถ้าเกิดเป็นนักพากย์ ผมขอพูดยกตัวอย่างมา บางคนนะ พี่คิม พี่คิมก่อนเลย
พี่คิม
พี่คิม
พี่คิมรามูเนะคิม
ทีมไหน?
ไม่ใช่ไม่ใช่
รามูเนะ
ไม่ใช่พี่คิมลาโมเนะ อ่า พี่คิมโซโลก่อน อันนี้ขอพูดถึงเรื่องโซโลก่อนนะครับ
อ๋อ
โซโลอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าอาไกอ่ะ เอ่อ เขาได้เสียแล้ว แล้วก็ต้องมีคนมาสืบทอดสารต่อคนที่พากย์โซโล ซึ่งแต่เรา เราก็ต่างรู้กันดีว่าพี่คิมเขาก็ได้รับหน้าที่นี้ อ่า ฝึก ไม่ใช่ฝึกหรอก พากย์เลยแหละ เดี๋ยวพากย์โซโลต่อ
อร่อย
คือต้องยกตัวอย่างเลยว่าไอ้นี่ไอ้ตอนที่เขามาพากย์โซโลใหม่ๆนี่คือเหตุผลที่คนไม่ชอบไม่ใช่ว่าไม่ชอบเพราะเขาพากย์ไปดีแต่มันไม่ชินเพราะว่า
มันไม่ชินหู
อ่าอย่างที่เรารู้กันคือ ไอ้ คนเก่าเนี่ยพากย์มากี่ปีแล้ววะ
โอ้โหหลายปีอะตั้งแต่เวจิต้าหนุ่ย
ตั้งแต่เวจิต้าใช่
ใช่ผมแต่ผมก็ไม่ได้ถืออคติอะไรกับเขานะคือผม
ไม่ได้อคติ
คือผมรู้ผมผมเข้าใจเพราะว่าเขา ก็
มันต้องใช้เวลา
ใช่คืออย่างไอ้เรื่องการชินไม่ชินเนี่ยอันนี้มันต้องใช้เวลาแล้วคือเขาเป็นคนนักพากย์อยู่แล้วเขาเป็นนักพากย์มืออาชีพ
มันต้องใช้แบบ
คนที่เอาเขามาพากย์เป็นโซโลต่อคนที่คอย
อืม
train ให้เข้าให้ก็คือน้าจูนเราก็รู้ๆกันอยู่
นะจูนคนที่พากย์ลูฟี่นั่นแหละ
ใช่คนที่พากย์ลูฟี่แล้วคือเราก็รู้อยู่ว่าคนที่คอยควบคุมการพากย์เนี่ยคนที่คอยคุมให้ดีที่สุดอะออกมาผลงานที่ดีที่สุดก็คือเขาแล้วเขาก็เป็น train ให้กับพี่คิมแล้วพี่คิมเขาก็ทำสุดความสามารถของเขาจริงแล้วพอผมไปดูในโรงโอ้ เท่ไม่แพ้อาไกเลย คือเสียงเขา
คือต้องบอกทั้งของทั้ง
มัน
คือต้องบอกทางคนดูก่อนว่าบอกทางคนดูก่อนว่าเออทางพี่คิมเขาเขาก็พยายามเข้าให้ถึงบทบาทนี้เหมือนกันส่วนทางคนดูก็ต้องเปิดใจให้เขาสักหน่อยเพราะว่านี่คือคนใหม่ไม่ใช่คนเก่า
ทั้งหมดเลย ใช่ ใช่ ใช่เราต้องเราต้องปล่อยวางแล้วต้องเดินเดินเดินหน้าต่อไปเราต้องเปิดรับกับ คนใหม่ที่กำลังเข้ามา
ความใหม่
เออใช่แล้ว
เพราะว่าเอาตรงนั้นวงการวงการไม่ไม่ใช่แค่วงการนะภาคทุกๆวงการมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นแหละเอาตรง
อืมกับยุคสมัยใหม่ที่แบบภาคกลุ่มใหม่อ่ะอย่างเช่นว่าเราอ่ะโตมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอ่ะอ่ะตั้งแต่เด็กเราที่เราคุ้นชินแน่นอนก็คือมีอ่าพูดได้เรียงคนเลยมีอ่า อ่า อ่าอ่าคุณจะเรียกว่ายายดีวะยายติ๋มยายติ๋มที่ภาคนารูโตะนะจูนภาคลูฟี่ นะนะต่อยเซมเบ้ภาคโกคูเมื่อก่อนนะติ่งที่ภาคอิจิโกะอย่างเงี้ยเราอ่ะคุ้นชินกับ
อืม
แบบยุคสมัยของเมื่อคราวที่แล้วอย่างเช่นนั้นหนึ่งก็ได้นั้นหนึ่งที่ภาค โกคูอาไกอาไกที่ภาคโซโล วีต้าการ์ดเบอร์เซิร์กอย่างเงี้ยเออเราคุ้นชินกับแบบนี้ แต่ว่าบางคนน่ะ เขาก็มาเข้ามาใหม่แล้วก็แรกๆอาจจะไม่คุ้นแต่แล้วถ้าเกิดเราอยู่ไปนานๆมันจะชิน อันนี้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือรับมือได้อันนี้อันนี้รู้อยู่แล้ว
อืม
แต่แต่ว่าผมจะบอกก่อนว่า มันอาจจะไม่ชินก็จริงแต่เราต้องใช้เวลาอย่างที่ผมบอก
เวลาคือตัวกำหนดเวลาคือตัวกำหนด
ใช่เวลาคือตัวกำหนดส่วนตัวผมที่ผมได้ไปดูผมว่าโซโลเขาก็ไม่ได้แย่นะเพราะอาจจะเป็นที่ผมคุ้นชินกับเสียงเขาที่เคยพากย์
ภาค <unintelligible> มาก่อน
โจทาโร่มาก่อนใช่
เออเราต้องอยู่กันไปนานๆเราต้องอยู่กันไปนานๆมันถึงจะชินเอง
ใช่ใช่ใช่นี่คือแล้วกลุ่มแก๊งหมวกฟางก็คือเป็นทีมงานแบบเหมือนเดิมหมดเลยนะภาคคือแก๊งเดิมแบบที่เราคุ้นหูกันเหมือนเหมือนกันอยู่อยู่แล้ว เราไม่ได้ มีปัญหาอะไร แล้วก็มาทางแขกรับเชิญ อ่ะพี่แป้งซีบิงผมก็บอกไปแล้วเขาพากย์ดีอยู่แล้วเขาเขามีฝีมือเขามีฝีมืออยู่แล้วเออเราก็อย่าไปเพิ่งไปด่าว่าเขาเราเราจะจะต้องไปดูก่อนต้องไปดูด้วยฟังเราต้องไป
อ่า
เออ
ดูด้วยตัวเองก่อนเออ
อืม แต่ถ้าดูออกมาแล้วก็ยังไม่ถูกใจอยู่ดี งั้นก็แล้วแต่แล้วแหละ <chuckles> แล้วแต่คนแล้วแหละ
อันนั้นอันนั้นก็ละ อันนั้นแล้วแต่คนใช่แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมยังแบบยังแบบไม่ไม่แน่ใจจริงๆหรือว่ากลัวไม่ดีจริงๆน่ะผู้ชมก็ไปดูซับไทยได้ อืม ใช่ไปดูซับไทยได้แขกรับเชิญป่ะผมจะพูดเรียงตัวนะเรียง <laughs> ไม่ใช่เรียงตัวพูดผิดขอโทษครับเรียงคน
เรียงคน
อ่ะ อ่ะเริ่มจาก รุจิอันนี้ส่วนตัวเลยรุจิโอ้ รุจิอ่าคนที่พากย์รุจิก็คือพี่เอพี่เอที่เขาเคยพากย์ ไอเนี่ยอ่าเอเลนเยเกอร์ เอเลนเยเกอร์คิริโตะ จาก Sword Art Online แล้วก็อิเซฮิเซ ดี เอ็กซ์ ดี อย่างเงี้ยเออแล้วต่างต่างคนมีนี่อยู่แล้วมีคนชินอยู่แล้ว มีพี่โทพี่ปายพี่ปายเขาพากย์เป็นโทบี้อันนี้คนคนนี้เขาก็นักพากย์หน้าเดิมอยู่แล้วผลงานเขาก็เคยมีอย่างเช่น The Amazing Spider-Man Peter Parker อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ อ่าพี่เอิร์ธธนุดันโอ้โหธนุดันพี่เอิร์ธคนนี้ติดตามมาตั้งแต่ มึงเคยดูป่ะ คอเกตสตูดิโออ่ะเคยดูวะใน YouTube อ่ะ
โคตรเก่า
อืม
เขา
ดูตั้งแต่สมัยแรกๆเลยกูอะ
ใช่ใช่ผมคนนี้ผมดูตั้งแต่คอเกตสตูดิโอแล้วเออเขาก็เป็นนักพากย์อยู่แล้วแล้วเขาก็ได้มาพากย์มันในนี้ด้วยเหมือนกันเขาพากย์เป็นเบคแมนเบนเบคแมนอูดีดีดี คนนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็
นี่แล้วก็พี่ไบค์
พี่ไบร์ท พี่ไบร์ท
เสียงเยลูเอกะเยลูเอกะ
โยรุเอกะ
พี่ไบค์มนัสวิน
พี่ไบร์ทอ๋อ โยรุเขาพากย์เป็นโยรุเอกะเออ แล้วก็ อ่าห้าผู้เฒ่าโอ้โห เรื่องพูดถึงเรื่อง ห้าผู้เฒ่า พอถึงฉากนั้นน่ะ และด้วยนักพากย์แต่ละคนน่ะโอ้แต่ละคน
เนี่ยไอเนี่ยปาเอกกับอาเกรียงปาเอกกับอาเกรียง
ดี คือแต่ละ คือแต่ละคนคือแบบ ตำนานทั้งนั้นน่ะมีอาเกลียงที่เคยที่เขาที่เราคุ้นหูก็จะเป็นพันธมิตรนักพากย์พันธมิตร
นี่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 
เขาพากย์มาตั้งแต่บูเลตแล้วเออน้าต่อยเซมเบ้โอ้โห
เด็ดจากภาค Stampede
ใช่น้าต่อยเซมเบ้เขาก็พากย์เป็นคิซารุคิซารุก็โอ้โหเท่แล้วบกกุนตีนด้วยมีกุนตีนแบบอืมรู้อยู่แล้วว่าคิซารุเขาเป็นไงอ่ะ
นี่นาติง
เออ นัตติงนัตติงคนนี้เขาก็เคยพากย์เป็นอิจิโกะแล้วพากย์เป็นอาคาอินุ
อาไคนุ
แล้วแบบ โอ้โห <laughs> พูดถึงนัตติง <laughs> กูกูไม่เคยได้ยินเนี่ยเบื้องหลังอ่ะแบบที่มันจะมีช็อตหนึ่งในตัวอย่างที่อาคาอินุมันมันบีบซิก้าแตกหักอ่ะ แบบหักเลยอ่ะแล้วเขาก็ถึงอุ้ยบีบทำไมอ่ะเสียดายแบบโอ้เสียของว่ะ <laughs> อะไรเงี้ยรั่ว รั่วเลย
เสียของว่ะ
เออมีมีมีฟูจิโทระเออคนนี้ก็เราคุ้นอันนี้เขาก็เป็นนักพากย์อยู่แล้ว
นี่
อืม
อยากบอกว่า
อาออส
อาออสเนี่ยสมัยแรกๆเนี่ยไม่รู้จำผิดป่ะนะเป็นคนที่พากย์เวจิต้าคนแรก
โอ้ shit
อืม
แล้วก็อาอาไกก็มาต่อ
แล้วก็พี่คิมพี่คิมลามูเนะนะผมอ่าเหมือนเลยพี่คนนี้ละ คือพี่คิมลามูเนะเขาพากย์เป็น อ่าลักกี้ลูที่เขาที่เป็นที่ที่เป็นตัวอ้วนในกลุ่มโจรสลัดผมแดงอ่ะ เออที่แบบปืนไม่ได้มีไว้ขู่นะเออแล้วก็ยิงแล้วก็ลั่นเหนี่ยวไกให้เลย พี่ต้อมกาดิอุสโอ้โหคนนี้ผมติดตามพี่เขาตั้งแต่แบบ เขาคือพี่คนนี้เขาเป็นวีเขา
ยูทูบเบอร์เพื่อนมันยูทูบ
เขาไม่ใช่เขายูทูบเบอร์เขาเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ใช่เขาพี่เขาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว อ่าผม ก็มีผลงานเขาที่ผมแบบตั้งใจแบบว่าไปดูเลยนะก็มีดาบพิฆาตอสูรมุเกนเทที่เขาพากย์เป็น อ่าเอ็นมุเอ็นมุใช่ป่ะจำชื่อไม่ได้อะ
อืม
ข้ามขึ้นที่หกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ข้ามขึ้นที่หนึ่งไอ้ข้างแรมข้างแรมข้างแรมที่หนึ่งเออ
ไอตัว ที่หนึ่ง
เออ คาตาคุริเนี่ยเขาพากย์มาเป็นคาตาคุริแล้วโอ้โห คาตาคุริพี่ต้อมเสียงพี่ต้อมแบบเท่เท่จริงๆเท่แบบ เท่เลยอะ ไม่แย่ไม่แพ้ไม่แพ้กับซีรีส์หลักเลยอะเปปโปพี่เจมส์ เจ ซี บี ใช่หรอ
ใช่
พี่เจมส์หรอ
ใช่เบโปเป็นหมีเป็นหมีครับ
เป็นหมีเอาตรงปะ กูไปดูในโรงกูไม่รู้เลยเขาพี่เจมส์เป็นคนพากย์อะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เจมส์พากย์อะ
<laughs>
ใช่หรอ
ใช่เป็นหมีครับ <laughs> พี่เจมเป็นหมี
กูนึกแล้วกูนึกแล้วกูฮาเพราะหมีนี่คือแบบบทหมีในเรื่องเลยแบบโอ้ ยกนิ้วยกนิ้วให้เลย
เออ
เออ
แล้วก็อันนี้อันนี้แม่งโอ้โหเซตนี้กูบอกเลยนี่เนี่ยเบลขอบสนาม
ที่
อืมพี่เบลขอบสนามให้ภาคเป็น
เรา คากิโซเกะ
คาคิโตเกะ
คาคากิโซเกะ
อืมพี่เบลเขาก็เป็นนะ
ไอ้เหี้ยโนเทโนเทหรือโซเกะ
เขาก็เคยพากเป็นถ้าจำไม่ผิดพี่พี่เขาก็เคยพากเป็นมิสเตอร์ทรีอยู่นะในสตัมปีดอ่ะ
โนมันอ่าน
เออแล้วรูปลุงพีแกลลี่มูวี่ไทยอุ้ยคนนี้
อ่า
คนนี้เขา
ตำนาน ตามมานาน
เอาเออโมวองก้ากูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครพากอ่ะกูเพิ่งมารู้ก็ตอนที่หน่วยเปิดตอนเนี้ย กูเพิ่งรู้นะว่าพี่ลุงพีเขาพากอ่ะ
แล้วก็นี่พี่กิตอีวาพี่กิตอีวาเกมเมอร์
วีกเวอร์ภาคเป็นจอมานอ๋อจอมานอันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้ว่าเป็นใครถ้าเกิดใครดูมาแล้วก็จะรู้นะครับผมว่าเป็นใครแต่ผมจะไม่พูดแล้วกัน เออโอเคประมาณนี้สำหรับนักพากย์นะส่วน
อ่า
มันมีฉากเผามันมีไหมมันมีแต่ไม่ได้ถึงกับแบบแย่แย่
มันไม่เผาขนาดนั้น
มันไม่ได้เผาขนาดนั้นมันมันมันดีมันมันดีระดับมันมันมันจะดีก็มีดี จะเผาก็เผาเลย ก็มีแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเออ
อยู่ในขั้นที่พอรับได้ อะไรประมาณนั้น
ใช่พอรับได้พอรับได้ฉากต่อสู้อ่ะผมบอกไปแล้วว่ามันดีแต่ มันมีฉากต่อสู้ก็จริงแต่ฉากที่โง่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยดูมาก็มี โง่แบบ โง่แบบคิดกูแบบ กูแทบด่าพ่อแบบ ด่าแบบ ฮะ คือคือเกิดกูยุกลุกยืนขึ้นพูดได้กูกูลุกกูลุกแล้วอ่ะ ก็สรุปซะง่ายๆก็เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้แย่แล้วก็ มัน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 ไม่ได้แย่เลยมันสู้มันฉากสู้มันก็มันเนื้อเรื่องมันก็ดำเนินไปแล้วก็ เนี่ยร้องเพลงไปมีเป็นแนวแบบคล้ายๆ musical อืมแต่ข้อเสียคือถ้าเกิดใครไม่ชอบเพลงก็อาจจะแย่หน่อยอืมประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณ
มันติดแค่ตรงนี้มันติดแค่ตรงนี้จริงๆไอ้เหี้ย
ก็ก็ก็จะไม่ชอบเลย <chuckles>
เออมันติดมันติดแค่ตรงเรื่องเพลงเฉยๆเออแต่ ถ้าเกิดใครที่ไปดูมาแล้วแล้วออกความคิดเห็นยังไงก็เม้นมาตรงมาด้านล่างตรงด้านล่างได้ใช่ อืมมันไม่ตรงด้านล่างคุยกันสนุกสนุกนะครับผมแต่ว่าอย่ามี spoil นะ เออหรือไม่ก็ถ้าจะมี spoil ก็ แบบว่าเขียนว่า spoil แล้วก็จุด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 จนกว่ามันจะไปดูเพิ่มเติมอ่ะอย่างนั้นอ่ะเออแล้วค่อยใครที่จะ spoil ดู spoil ก็ไปกดเพิ่มเติมเอออย่างนั้นก็ได้
อืมแบบนั้นเอา
คุยกันสนุกสนุกนะครับผม
ต้อง ต้องมีเตือนนะ <chuckles>
ใช่ต้องมีเตือนหน่อยต้องมีเตือนหน่อย
ไอสัตว์ไม่ใช่ว่าแบบเออแบบไอ้เหี้ยอยู่ดีพิมพ์มาดื้อๆเลยไอสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเราไปอ่านไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
อืม โอ้โหใจเอ๋เขาให้อ่ะ
ถ้างั้นถ้างั้นมึงต้องลบคอมเมนต์แล้วอะเพื่อน
เอออย่างนั้นผมก็ต้องลบแล้วแหละ อ๋อใช่อ่าส่วนเรื่องเพลง อ่าผมจะอันนี้แล้วแต่คนนะผมจะแนะนำมีเพลงที่ผมอยากแนะนำให้อยู่เป็นเพลงที่ผมชอบแล้วก็ยกตัวอย่างให้มันมีมันจะมีสามเพลงนะ อย่างแรกเลยเอ่อ เพลงแรกนะผมที่ผมชอบก็เพลง I am Invincible ของ เอโดนะครับหรือคุณอาโดนั่นเองอ่าเพลงที่ผมก็ชอบ แล้วก็ Black Light เพลงที่สอง Black Light นะผม เพลงที่สามก็ Tot Musica นะผมกาลาเทคของเรานี่เอง ใช่
เก้านาทีก็แย่แล้ว
เดี๋ยวเราเทค
<laughs> จริงๆมัน
แม่งเอ้ย
ชิปเป่ง
จริงๆ จริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ได้อ่านว่ากาวลาเทคนะ แต่ว่าความหมายมันมีมากกว่านั้น อืม ถ้าเกิดใครมีใครเออ
มัน ช่างมัน
ประมาณนั้นเออประมาณนี้แล้วกันโอ้โหความหมายแม่งถ้าเกิดจะให้พูดเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาเพลงมันมันจะยาวเกินไป
งั้นก็ช่างหัวมัน
อืม โอเค ก็สรุปสั้นๆนะผมก็ก็ไม่จริงๆที่เราอัดมาเนี่ยไม่ก็ไม่ได้สั้นนะ <laughs> แต่เราพูดมาบอกบอกความรู้สึกนะผม ประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปเจอเหตุการณ์อะไรน่าเล่ามากเพิ่มเติมน่ามากกว่านี้แล้วในโรงหนังอะถ้าจะมีก็มีแค่คนข้างซ้าย <laughs> คนคนก็นั่งข้างๆกูอะกูไม่เข้าใจนะ คือเขากินเขากินป๊อปคอร์นอันนั้นไม่ว่า แต่เรื่องเขย่าขาเนี่ย <laughs> มึงเคยปะแบบเขย่าขาแบบตอนนั่งชิวๆอ่ะเอออันนั้นอันนั้นอันนั้นก็ชิวอันนี้เข้าใจเพราะกูก็เคยทำแต่อันนี้คือในโรงไงแล้วคือแบบมึงเข้าใจปะว่า
อา
แถวเบาะเบาะคือมันเบาะมันเชื่อมถึงกันหมดแล้วมันเป็นเหมือนเป็นสายเส้นเดียวกันอะ แล้วถ้าเกิดมีอันไหนที่มันเขย่าน่ะมันก็เขย่าไปทั้งแถวมันเข้าใจว่า <laughs> แล้วคือแล้วคือแบบพี่แกกูว่ากูว่านั่งดูกูไปกอดอกนั่งดูกูอะแล้วข้างซ้ายมือเขาก็เขย่า
<laughs> โอเค
แล้วแล้วบอกกูก็แบบโยก
ระบบ สี่ ดี ไงเพื่อน <laughs> ให้ความสมจริง
แบบแบบแบบตึงตึง แบบแบบเขาเขาโยกไปแล้วตัวกูก็แบบตึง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 ไอ้กูกูแบบ ไอ้เหี้ยพี่แบบในใจกูคิดนะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่พี่แกเขาจะหยุดสั่นวะแล้วอยู่อย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยเกือบห้านาทีอ่ะ
ระบบ ระบบ สี่ ดี เพื่อน
<laughs> ตีดี เออ
ให้ความรู้สึกและ เอ๊ย ให้ความสนุก ถุย <chuckles> ให้ความรู้สึกที่สมจริง <chuckles>
เออเออเออนี่อืมก็ผมก็เข้าใจว่ามันชิลผมก็ทำแต่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะชิลในโรงหนังได้ตลอดเวลาไหมอ่ะ <laughs> พี่แกเขาลอกเกือบห้านาทีเลยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Film Red โอเคก็ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ประมาณนี้แหละเออก็ใครที่จะพูดคุยก็เม้นตรงด้านล่างอืม ก็ถ้าเกิดมามีรีวิวอะไรอีกก็ ก็ต้องก็ต้องดูนะว่ามีเรื่องไหนน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวมาเม้นรีเดี๋ยวก็มาทำรีวิวอย่างนี้แหละอืมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม Adios จ้า